เจ้านี้ที่พระราม2เนอะ เวสเกตเอ้ยตลาดอะไรเดี๋ยวต้องไปนั่นใหม่จำไม่ได้ละ อยู่พระราม2เนี่ยเจ๊ฝน ขายถูกนะ หมอนกิโลละ103อ๋อแต่เขาป้ายยาเนอะมันไม่สุกนะป้ายให้สุก เป็น เขาดังในโซเชียลนะเพราะเขาขายถูกมาก หวานน่ะ องุ่นแคนตัส ส้มเขาก็ขายถูกนะ ดูคนซื้อ ขายถูกนะทุเรียนเขาก็ถูกนะ ทุเรียนหมอนทองด้วย กี้เห็นเปลือกบางนะ เนี่ยเขาขายแบบเยอะมาก แล้วของถูกด้วย อันนี้แบบ อินทผลัมนี่ให้เลือกเลย เดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้คืออะไรสตรอเบอรี่ นี่บ๊วย เดี๋ยวไว้ใกล้ๆวันพระค่อยๆมาซื้อเนอะ นี่อะไรอ่ะมะเขือ ถุงละ80นี่ลูกอะไรอ่ะ อัลมอนด์อบ ถุงละ80เชอร์รี่450กิโลนะมีกิโลกับมีครึ่งโล โอ้ อัลมอนด์ถ้าเรา ไปกระเทาะเม็ดเองนี่ มันก็จะเหลือน้อยนะมีเปลือกมาก ดูนะขายดีมาก องุ่น130เอง เนี่ยอะไรแคนซัส เนี่ยมีให้ชิมอีกนะ มีให้ชิมอีก โอ้แต่มันนิ่มนะ นั่น จะดูองุ่น นี่นะอันนี้ให้ชิม นี่ <laughs> เขาขายถูกนะ เดี๋ยวใกล้วันพระถึงค่อยมา ดูสาลี่นะ สาลี่2 โล 100สาลี่สวยด้วยเห็นไหม3 ใบ 100อะโวคาโดเท่าไหร่ อะโวคาโด2 โล 100ถือกลับบ้านดีไหมเนี่ย พอลูกหนึ่งก็ตกเกือบโลแล้วว่ะ แล้วก็ อันนี้ แก้วมังกร4 โล 100แตงทิเบต ใบ ลูกหนึ่ง80 บาทค่ะ ลำไย3 โล 100กินไหมเนี่ยลำไยร่วงๆเขาก็ลดนะ เขาขายอะสตอเป็นสตออะไรคะข้าวหรือว่าสตอ
คุณขายอยู่นู่น
อ๋อเราต้องนำมิน่ามันถูกก็ร้านนู้นเนอะร้านเดียวกัน
เอาแช่น้ำ
แช่น้ำใช่ไหมแก้วเก็บไม่ได้หลายวันแล้ว
ก็แช่น้ำมา ไม่ได้คุณต้องเอาไปแล้วก็ไปผัดเลย
เห็นไหมสตอ50 บาท
มีหนอนเปล่าแก้ว
ต่อเม็ดใหญ่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรรู้ป่ะ ปลาไข่ปลาทูเค็ม แล้วก็ขนมเบื้อง เดี๋ยวไปซื้อแกงก่อน มาตลาดนี้ได้ของถูกใจเยอะนะเพราะว่าของถูกด้วย ของถูกแล้วก็ เริ่มละเริ่มจะเดินเร็วแล้ว เคบับ แกงลูกชิ้นของกัน มาก็ต้องมาเนี่ยแล้วดูกระทะเขานะ ใบใหญ่มาก จริงๆอะใบใหญ่มาเริ่มเลย
40 50
อันนั้นเยอะ
หน่อไม้สดค่ะ
อ๋อหน่อไม้สดเหรอ
40 50ค่ะฟ้า
มะเขือ ถุงหนึ่งแล้วก็ฟักถุงหนึ่ง
น้ำเยอะหน่อยเจ๊ เอา50ก็ได้
มาทีไรต้องแวะมาซื้อนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ขายวันจันทร์นะวันนี้วันอังคาร เอา ฟักกับมะเขือ อันนี้เล้งเนาะ ปลาหมึก ปลาทอดมันมีอยู่เจ้าหนึ่งนะเข้าใจนั่นนั้น เออ ถ่ายแต่นะคะ นี่แกงส้ม ไว้วันหลังมาดิเราก็เปลี่ยนเป็นแกงส้มบ้างเนอะเพราะเรามาเราก็มาซื้อ แกงลูกชิ้นปลากายบ่อยเนอะข้าวกล่อง มันน่าทานนะ <laughs> วุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้น20 บาทเอง หมูกรอบข้าวหมูกรอบ50เนาะ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้น อันนี้จะเป็น อาหารกับข้าว มากับข้าวข้าวต้ม ซื้อไปแล้วนั่งกินข้าวต้มก็ดีเนาะ ถูกด้วย ค่ะ10 บาท เป็ดต้มน้ำปลา ส่วนมากจะเห็นแต่ไก่ต้มน้ำปลานะอันนี้เป็ดต้มน้ำปลา นี่ไงที่เรามาแต่ละปลาเขาจะสวยนะ เขาทอดสวยเห็นไหม ตอนนี้ปลาเยอะจะ
ขอมากินปลานิลกันเลยพี่ปลาสดน้ำมันใหม่กันเลยค่ะ
ค่ะ น่าทานไหมข้าวคลุกกะปิ
ไม่สวยแล้วอ่ะ มันไม่สวยแล้วอ่ะ มันเละแล้ว
อ๋อ ก็โอเคอ่ะดูนะน่าทานไหม มีคลุกนะ35ข้าวคลุกกะปิ40 นี่พอดีซื้อแกงไปแล้ว
ข้าวคลุกกะปิมี 40 กับ50ค่ะยัง กล่องใหญ่50กล่องเล็ก
ตลาดกรีนเวลนะคะ ข้าวหน้าปลาแกะเนอะ ของที่นี่ก็จะน่ากินนะแล้วราคานี่ถูกด้วย อันนี้คือกุ้งเต้น กุ้งจริงนะกุ้งเต้น น่ากินไหมน้ำพริกปลาทู สั่งน้ำสตรอเบอรี่ปั่น ค่ะน่ากินไหมผักทอด